แห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz
อืม อาหารทะเลที่นี่อร่อยอร่อยครับ แต่เอ๊ะ ทำไมชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะจัง
ก็เพราะเมืองไทยน่าอยู่ไงคะ
หืม
ดูสิ ธรรมชาติ ทั้งป่าเขา แม่น้ำทะเล วิวทิวทัศน์ สวยๆ ทั้งนั้นอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์
อ๋อ
ใช่ ผลไม้ก็หลากหลายมีให้เลือกกินได้ทุกฤดู
อืม
แถมราคาถูกอีกต่างหาก
และเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมดวงใจ
อืม
ทำให้เราอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้ไงคะลูก
หืม ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยของเราครับ
ร่วมส่งเสริมความภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โส อันโตปัสสะทังปเวสิภะหุเสนาอาคันตวมปะเลวะละยิงโส ติ สา อันตะวนดูลาสัมปุลิสันตังไหลตังยิงใจมนโมอันนังอยู่ดาฟังนิยายยังไปแจ้ง พระจิงแสงแต่งสนาวามพิงขาเวนดูลามพิงคุตั้งหลายอันเป็นสายอันลิยาจาดเจือนาคผาดแต่โบราณอันนวกุมอันโนนาว กันนวเข้าไปในปนประตูใจจันเก่าแห่งอนังนอนเอาปันทานาลีลาพ้นดอยผาสูงใหญ่ที่จิมไก่เมืองมายุลาวตี เจ้าบุญมีน้อยนานนะก็ขึ้นผ่านสาทอคำแห่งนางบุญนามยศยาวกามอาข้าวลือไก่กันยาในอยู่เฝ้าตุงคำเจ้าเป็นมปริวาน เสนาหันไหลโมแวนละมาอยู่แห่งกันกันเข้าหันนอเต้าขึ้นสู่ดาวห่อใจเสนาในตั้งมุง ก็ลังโลมาหังปานอปนทางกินกูไปนางท่าอยู่ลงกันแล้วแล้วปันส่งข่าวไปถึงเต้ากินจะมานี ในปุรีเมืองใหญ่ที่สันใต้ถอยพังว่าปุริสาอนาวาใจหนุ่มเนาอายุกว่าสิบปลายปัญญาภายองค์อ่านเข้าถึงภาษาทอนาง คนเต้าบนขวางยศใหญ่ไปผูกไว้เป็นเคยแดนเตอตั้งสุตัวกินจะมานิละจางอันนวพะยังกินจะมานิตนภาพดาว ได้ฟังข่าวมาเติงเต้าลำเปิงชมจืนปีติตื่นไปในงรีบเร็วไว้วะวาดังอามาตและเสนางไปสู่พังกาภาสาร แห่งนางนาฏลานจันทิอดาบนอดอยผาเกาลานนากันถึงจันสุดปลายเต้าพันภายไว้อว่องเข้าสู่ห้องทงกันแล้วก็เล็งหันใจเบาหน้าจืนยาวใส่สีเต้ายินดีฮักมาก จิงอองปังอาจารย์ถามว่าดูแลใจงามมนุมเล่าตัวแห่งเจ้าจื่อสันใดอยู่เวียงใจตั้งดาวคงเขตตาวาองค์ใดเป็นเจ้าจอมไทยภาพดาว เรื่องเป็นลูกเต้าลานพญาเจ้าจุงจาบอกกล่าวฮือหูข่าวบัดเดียวนี้แดนเตอว่าอันตีนันโสติกุมันนอนาว ยอมึงอาศัยเก่าวันตาไข่ขี้ยาเล่าเก้าฮือเต้าเป็นเจ้าได้หูจูพระกันก็มีหันแลนา เมื่อนั้นพญากินจะมหนียศยาวได้ยินคำกล่าวใครจะแห่งนอผู้ทางตนองอาเต้าจิงโอกาสคำงามว่าดูลาใจลามนุ่มเนา ลมมาบ่เศร้าโสมพามีพระญาองค์อาจฉลาดโดยโวหารภัยบ่ปานเพียบใด เฮาเต่าไทยห่างยินดีจักฮือชมสะลีลูกเต้างามมาบ่เศร้าปาทานะลีลาฮือเป็นจากูหอย อยู่พังสะซอยใส่สีเสริมปุลีแผ่นกว้างเป็นเจ้าจ้างสืบแตนเมืองและนางกันว่าเจ้าได้ยินโอกาสแห่งเต้า ลานกิจมานีก็ยออันจุลีใส่เก่าไว้ซึ่งเจ้าพระยังวการแด่มหาราชเป็นเจ้า ยศตัวเต้าปัตตวีคาเป็นเศรษฐีไพน้อยเจือจำมา เจือตำต้อยเหมือนกาส่วนลานจะธิดานั้นเล่าเป็นเจือเจ้าพามมาปุลิงบอกวันที่อยู่ไกลกับหมู่ไผ่สามานพิษโอลานแบบเบา เปื่อนจะกล่าวหรือไก่ก่อนเจ้าจอมไตที่ลานอานุญาตปงปันนะคือข้าพันเมื่อสู่ยังที่อยู่เมืองตนแดดเตว่าอันเมื่อนั้น เต้ากิจามานีตนองอาจได้ฟังโอกาสตุนสารแห่งกุมารโนอนาวเต้าเป็นเจ้าบ่ยินดีจริงไขว่าที่ตันทอย ว่าดูลาใจหนุ่มน้อยแดนไก่เฮาได้ไข่แต่เก้าว่า บอกว่าเจ้าเมืองใดบอกว่าไฟไตต่างนางบอกว่าปอกาเศรษฐีแม่นไฟชะญาดีคือปองไข่บอกทองปัญหา แต่งเก่ามาจุจอดเจิงจานยอดสุดปลายเฮาจังถวยลูกแก้วงามเลิศแล้วปานตานาลีลาเฮาได้จาว่าไว้บ่เลี้ยงได้ยังกำ เอาสัจธรรมมาเป็นแก่นเอาที่แม่นเป็นต่างเฮาจักปั่นนางโนอนาวฮือแก่เจ้าบุญนำเป็นดังกรรมว่าไว้แม่นเป็นภัยไตเศรษฐี ข้างหังบดีปอกาหรือเจ้าฟ้าข้ากุลภาปะลังข้ากุลพังวงสังบ่เป็นแก่นลังคนนั่งแต่นคำใส มีหัวใจมืดเศร้าทุกคำเจ้าห่างสิ้นธรรมดังคนตัวดำตำต้อยเป็นภัยน้อยคนในมีใจใสสะอาดฉลาดโดยอุบาย มันคงควายก็สร้างแต่งตาตั้งตั้งบุญย่อมเป็นคุณอันใหญ่จักฮือได้เจยบานเสนาหันตั้งดาวตั้งหูเต้าแดนไกล บ่มีไผ่มาหลอดตีห้องยอดพลงกันย้อนนบ่หันตั้งปองไข่ทุกต้องปัญหามีแต่เจ้าโสภาโนไทยมังหลอดได้คนเดียว เฮาจังปันสมชาเหลียวลูกเต้ากำบ่เศร้าโสภาตามสัญญาว่าเอาไว้แก่เจ้านอนไทยบุญมีกันเต้าไข่ว่าที่เก่าแล้ว ก็ฮืออ่างมาแก้วต่างตาเป่าปะจาจูโพฮือได้หูยังใจว่าแต่นี้ไปเมื่อนางบ่เนินจ้าเจ็ดวัน เจ้าจอมทันเต้าไทยจะกินแขกใหญ่เคยเมืองฮือคนนั้นเมืองหลังลูไปจุผู้ยิงใจไปทุกปลายเต้าของบ่ว่าบ้านนอกในเมือง ไปพร้อมเพียงเล่นมวนนำหอลาศพรวมยินดีกังปุลีควางวาง ตัดตีครั้งหัวใจกันเต้าไข่เก้าแล้วอามานแก้วต่างๆก็ไกกาลิบหาวตี ตีกองเป่าตัวเวียงก็มีหันและนางกันถึงเจ็ดวันมาควายคนน้อยใหญ่ยิงใจมาตุกไปตุกขอกตั้งบ้านนอกในเมือง โยนท่าเรื่องหานหาวตั้งตานเต่าเต้นไก่เอากันไหลมาสู่ยังที่อยู่หอคำคนนานำกินเก้า ดังอดเอาตั้งเมืองเสียงนั้นเรื่องบ่ขาดตั้งปีปาดมะโหลีกองกองมีมีกองนั้นตัวห้องปะลา กันคนมาพร้อมแล้วเต้าตนแก้วคิดจำมานิ่งก็เรียกสายสลีลูกแก้วงามเลิศแล้วประทานอาลีลา กับน้องพุทธาน้อยอนาถมานั่งเหนืออาสนางเพื่อจังอุตสาพิอาเสกอติเล็กตุนขวัญมือกำปันเอาไฟ มัดมือซ้ายนอพุทธามัดมือขวางลูกเต้าไข่เก่าเหล่าปอนใจว่าแต่นี้ไปเมื่อนา เจ้าอนลาองค์คำสององค์สมพระทรงไฟอ้างเป็นเจ้าจ้างฟามปุอลีมีฤทธิ์ที่เรื่องหลับได้เป็นภาพจุมปู สัตถุงอย่ามากายขอถอยไล่อย่ามากายอนตะลายอย่ามาถูกเหือสองลูกสวดสาดี ปันดาดังสายสาดีลูกเต้าปองแม่เลี้ยงเจ้าแต่อ่อนมาไว้เทวดาจันใจจริงได้นาดไทยใส่ใจผาทนาไฟเฝ้า กึดใจเราตั้งวันฮือลูกจอมควันปันใหญ่ฮือผูกไว้แต่นเมืองบ่ฮือเครื่องล้อนาไม้อดจูไก่ลุ่มลา ยามโลกางมาตองในแห่งห้องอินทรีแห่งบุตรติงนอไทยปอแม่โศกไม่ใจตันแม่นเป็นของปันแลกได้ ปองแม่เตียงปล่อยไข่เต้นตัวย้อนกว่าลูกลาเจ็บปวดกามไปใน กินอันใดบ่ลอดต้องเปื่อโศกเปลือทรงต้องอาทร บัดนี้นะลูกแก้วขึ้นนาใหญ่แล้วสมกะนิ่งขอนางยิงลูกพอตั้งใจต่อฟังกรรมอย่าอาทำบาปใบหันเปื่อนไล่อย่าดูแควนมีคำแสนอย่าอวดอ้าง เป็นเจ้าจ้างอย่าถือดีจักไขว่าที่เก่าถอยกับข้าคอยหมู่คนในตั้งคนไก่และคนไก่ของลูกไทยอย่าจะแข็ง จังกำแพงอ้อยอิงเยี่ยมแล้วยิงเจียนจาเตียวไปมาเข้าออกลูกจากนอกไปใน ก้อยอดใจย่อย่องอย่าห่างห้องเฮือนแห่ง ฮือลักแปงข้าใจตั้งภายใต้อิงใจมีใจฝ่ายแฝกว้างมันก็สร้างตั้งดีมีขันติอดสืบยาลำ เลืบโกธาทุกเวลังคำเจ้าจุงฟังคำเจ้าห่วงขวัญหักแป่งปันรวมสร้างอย่ามักหังนินตา จางใครจากำถอยอย่ากาบอย่าตอบถอยคนผ่านอย่าใจหันตั้งบาปอย่าได้หาบเว้นภัย ของอาใจลูกปอตั้งใจต่อเอากรรมมันอย่าได้กำสัดกว่าไปไปนาเตียงตีข้างและนากันพระญากล่าวแล้วเสนาแก้วต่างตา ก็สัญญาปานกองดังตัวห้องเวียงใจเฮริไข่ตาตุมดังตัวคู่มาวังหลวงคนปันพวงโหสาว นั่นตัวเต้าปุลีนางเทวีนาไทยเข้าหนังไก่สองสะลีปันปอนดีจืนจอยด้วยกำอ่อนอ้อยลายประการ ทัดนันนาโหลาจารย์ผู้เท่าไหลลังเข้าถวายปอนพระผู้ต้นต่างดาวไหลเข้ากล่าวปอนดิ่งมหาลาศพมีลายอย่างตามแต่จ้างภัยมัน เสียงเนืองนั้นมีกองตุกแห่งห้องเวียงใจปังเมื่อเจ้าจอมไตยศใหญ่อาภิอาเสกลูกนอไทยบุญเรื่องกับเคยเมืองตั้งดาวฮือเป็นเต้าสืบปุรี เมื่อนั้นนางปทานอาลีลานาดน้อยกองกะถอยคำหวานซึ่งโจติกุมันนอนาววการแดมปีเจ้าใส่ใจเป็นสันใดมาลอน ที่เมืองย่อนกิเล ห้างสาวมีหลายหลากเต็มมาทุกภาคปลานพระลงโศกาจืนจอย พระลงโสภาจืนจอยตั้งใหญ่น้อยนำนาสันใดเจอปีไทยบ่เอาไว้เตรียมตนปล่อยเดินหนต่างห้องมาลอดน้องแดนไกล สั่งมีใจอิ่มกายสาวห้างใหม่เมืองตนนั้นจะเมื่อนั้นหนอพุทธตันถอยตอบนางนาดน้อยใส่ใจว่าดูลา สลิงโสภาเฮยอนอไทยสาวน้อยใหญ่เลียวลำทะลงชมงามจืนจอยมิงบ่น้อยเลือนตาตามปาลาเตตอง บองว่าห้องแดนใดพองข่าวใส่พองแผ้วเล่าเลิศแล้วดังอินแป้ง ปองดำแดงสูงต่ำมีพอมาพามเลือดลายปีบ่อไม้ใครได้มาผูกไว้เตรียมคิงจับลางยิงขี่แอวก็เบาแถวตัวตังมา จับลางนางขี่ขานยงกับบ้านโนนวันนะบ่อไผ่พันก็สร้างมักเก้าอ่างนินตาผ่องมาจะไม่จูจากเก้าอูวนใหญ่ พ่องข่าวใส่แต่เล่าแต่ใจเศร้าอาธรรมจะเก้ากรรมกะหยับมักกะตำบาปนานนางบ่มีเมตตาภัยแพงบ่หูคุณพ่อแม่ตานาย ลับลุกควายสวงกลางพ่อแม่ว่าพิษใจจากกรรมไปตอมทองบ่หูปีน้องวงวานพองยะกันเดียลาเฮียลาดบ่หูเพลา เพียวกว่านักขัดสีเรียกกันมีความไว แอวบันไดพดเหนือวันตกเจือวันออกบ่หูปอกเคหาผ่องพอนานตาใสซอง กิ้วกอมกองตินพรม ลำคอกลมกันปองพอในห้องดังหู หลังโนผ่องไปชู เบาตามด่านดาวมักกา พ่องโกธาโคดใหญ่กำคอนาใส่หมูมาตืบตีนหาพ่อแม่ถอยจนแผ่เต็มจานละฮือการมาปอปากนามอปอเป็นคน จางงนงนพ้นเปื่อน ดังดังอยู่เถื่อนดงไผ่ฝูงยิงในโลกกว้างสาวแม่ห้างเลือลายปิงบ่ไม่ใครได้เต่าเว้นไว้แต่ตนนางปีบ่จังบ่เบื่อใจไฟเอื้อมานานและนา เมื่อนั้นนางปัทานาลีลาโนนาวจริงตานเหล่าไข่จางว่าการแด่พระต่างปีเจ้างามบ่เศร้าโสภาปีไข่จาว่าไว้ว่ายิงที่ไก่ปาลา มีนำนางบ่น้อยใจตำต้อยอาธรรมบ่การตำการบ้านมักขี้ขานนอนวันหากเหมือนกันจุพุงบ่ว่าอยู่แดนใดบ่ว่าไกลและไกล ยิงลงใต้หากเหมือนกันอย่ามาผ่านน้องเนาขอพี่เจ้าเร็วไวรีบออกไปจากห้องอย่างเก่าทองไข่กำเจ้าบุญนำพี่เต้าอยู่ตั้งดาวอาณา บ่เคยมาจุจอดเถิงเติงหลอดด้อยพังสันได้จ้าจักหัวว่าน้องอยู่กีรีเป็นยิ่งดีมันแก่นถูกต้องแม่นตามลาย โบราณหมายว่าไว้ว่าแม่นยุงไกลหลายวันนะจริงจากหันเป่งปอยว่าเป็นคนถอยหรือดีจับลางตีจักหูเมื่อได้อยู่ถึงเดือน คนรวมเพื่อนลางกัวอาจารย์หูถึงปีของปีนี้ห่างห้องก้อยพอน้องนานไปแลนา เมื่อนั้นโจติกูมันนอเนาจึงตอบเล่ากำนางว่าดูลาสะลีคิงปังนาไทยกำว่าว่ายังมิงบดีหักหัว ดิ่งบดีหากหูเปื่อนยอมอูลือไปถึงอยู่ไก่ตั้งดาวกำเล่าเศร้าถึงหงว่านางบุญจูนาไทยล้อมดอกมาซ้อมมาดอกไม้มายุละวดี ถ้าลงชมดีใส วิลานวันนาอาจเอาใจบ่มีภัยเพียบได้คงลมใต้ราชธานีมีวรดีบ่เศร้า ตุกคำเจ้าอยู่หอคำใจเป็นธรรมตุกเมื่อจิตไฟเอื้อตั้งดีเพียบ่มีเป็นดังอ้าง มา คนนะบ่ล่างหรือจางปีตัวมาตามข่าวลัดดันดาวดงไผ่คำเวียงใจหลายเตดต้องจริงลอดห้องมายุละวดี ได้หันสมสลีนองนาวงามบ่อเศร้าเหลือตาดังกามหรือจะเปื้อนเหล่าย้อนบุญเก่าตัวตันปีบ่อพันจากห้อง มา นี่จากน้องไปไหนและนาอันว่านอปุถทานตนองอาจกับนางนาดปาทานะลีลังทางไข่จาตันถอย โดยกรรมมาจินจอยหลายพระกันก็มีหันและนางกันเจ็ดวันมาควบไข่ฝูงไผ่ไตตั้งหลายตั้งยิงใจจู้พุงก็ปอกสู่เกหา ฝ่ายปัญญาตั้งดาวไก่เขตดาวปะลังก็โยกโยธามนโมไอนาสู่เมืองต้นโมลีปนจางมาไปเป็นตาหลวงลาย ฟองเป็นสายจะจืดฝุ่นฟงมืดมัวบนจางลีปนโหลองสานันกองตองละนิงก็มีหันแลนา ตีนี้จักวันนานาจางเก่ามาถึงสี่บ่าวใจลามอันไปตามน้องไทยหอดประตูใหญ่ไปในเขาบอกไข่ปันกัว ลวดยังทากองหายังสายตาน้องลาอันเตียวกว่าเดียวได้เข้าสีใจผู้ปิง น้ำบอกกี่บานใสกว่าสายใจน้องลาปัดภาคนาหายตาดังปังลังมาลวงแล้วได้เสียน้องแก้วลงดง ตกกลางปงปะไม้ปัดภาคได้หลายปิงนาบุญมีมาไข่จิงปอกได้ขึ้นมาบัดนี้นางกนิราธานองลา ปล่อยให้นาหนีไก่เข้าไปในภาษาทแห่งนางนานปทานะลีลา ร้อยเสนางหยาบจาจุไป ขาเปิงมีเตียงเป็นผีกระดังกลางภาษานกว้างไปบนเขาสี่คนปีน้องจางก็ต้องหลายประการ บองใจบ้านสร้างผู้นั่งเงาอยู่ซุ่มกัน ซุ่มกันพอบ่หันน้องเนาจักบอกเต่าขึ้นมางกันได้ยินเสียงจ่าไข่เหล่าใจหนุ่มเนาแล้วลามมา ได้นางงามองค์อ่านคือนางอนาถปันทานะลีลาก็หายทรงกาทรงตองตบมือห้องสะตนที่อกตนทะทาม ตบมาผ่ามเป็นลายว่าน้องใจแห่งข้าจักได้เป็นเจ้าฟางตะลงเมืองเขานั้นเรื่องตั้งมงปบ่หูอายไผ่กันกึดใจลอดได้ จริงยังไว้นิ่มเศร้าจุ่มไตเหล่าตั้งสีมีนากีบานใสออกหนีไก่จากหมู่ไปยังอยู่ศาลาก็มีหันและนา โสปิปนาปะนะโชติมาโลส่วนว่าโจติกุมมารใดนงขันนอเนางามมาบ่เศร้าปันตานาลีลา ได้เป็นพญาพามดาวแตนปอเต้ากิจจะมานีอภิเสกนามมีแถมใหม่ว่าเต้าไทยธรรมิกาลาจา เต้าก็เฮเสนาผู้ฉลาดไปพระกาศเสาหายังพานต่างตั้งสีพับทุกตีไปในเดียวตั้งใจฟังฟ้า เสียปีเต้าก็มาถึงเจ้าลำเปิงทนที่จริงฮือสี่ปีใส่ใจพอคืนไปเมืองเก่าไข่บอกเล่ากีญา แกงปีตามารดาพ่อแม่ตั้งเท่าแก่องค์ใหญ่แจ้งไข่จูผู้ว่าเฮาอยู่สวัสดินได้เป็นเจ้าปุรีใหญ่กว้าง บ่หากลางเมินนานเฮาจักเอาเสนาหารมาเต้าไปเอาพ่อแม่เจ้าสององค์มาอยู่คงภาษาตีห้องลาดปาลา กันเต้าจางก้าวแล้วสิงปีแก้วสายต่างก็สั่งลาน้องลาเปื่อปอกเต้า เมื่อเมืองก็มีหันและนาอันว่าใจลามตั้งสี่มีนากีบานใสได้ออกไปจางห้องคงเขต้องมันอยู่ละนกร ข้ามดงดอนป่าไม้บ้านนาน้อยใหญ่นานานตามมากาตั้งใจนับอันได้หลายวันนะจิงเอากันไปหลอดตีห้องหยอดเฮือนตน ไขอานุสนเล่าเก้าหึงพ่อแม่เจ้าตามมีสองสะลิงพ่อแม่มีใจแผ่เจยบ้านสาธุการจะใจว่าลูกแก่นไทยบุญนา ได้เป็นพญาเอกอังที่เมืองกว้างแดนไก่บ่มีไฟเพียบได้ลูกนอไทยมีปุญก็มีหันและนางที่นี่จากวันนานาจะเล่า ถึงบนเก่าปังลังแห่งนอพุทธังองอาจกับนางนันประธานะลีลาเหิงเมินมาลายจัดเจ้าน้อยอนาถโจติกุมาร กับนางอนงคันนออาไทยเป็นคนตุกอะไรเห็นใจอาสาไหลอยู่สร้างตีจิมข้างดอยผาเขตลัดทาเมืองใหญ่มีชื่อใดวางปลาณสี แสนตุกีทำก้อยอยู่งาตูบน้อยมุงตองหาเข้าของบ่ได้ เสียงตีไลอาณาทางกันตื่นมาเมื่อเจ้าสัวผัวผัวข้าเข้าดงลีห่างหัวปียัวกวยตามหอมห้วยดงตันเสาะว่ามันหน่อไม้กันกินได้เป็นเอา ตั้งดอกดาวกุกขา พักผู้หญ้าพักน้ำพัก